เป็นความเห็นของนายทะเบียน
นี้จะใช้กับกฎหมาย พรรคการเมืองปี 2541 หรือ 2550 อะไรทำนองนี้ แล้วทั้ง 41 กับ 50 นี่มันมีประเด็นปลีกย่อยที่ค่อนข้างจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่บ้าง เพราะผมคิดว่าอย่าไปตำหนิกกต.ท่านเลยท่านงานท่านก็เยอะอยู่แล้ว ผมคิดว่าท่านก็ทำของท่านอย่างดีที่สุดแล้วจนกระทั่งบางครั้งพวกเราน้อยใจด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะจริงๆกกต.นะท่านเป็นกลาง ท่านไม่ควรจะตั้งตัวเป็นคู่กรณีอะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นกรณีเช่นนี้ผมคิดว่าท่านทำของท่านดีที่สุดแล้วครับ อ๋อไม่ฮะเมื่อวานที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในทำนองว่า ทำไมเรามานึกถึงเฉพาะ33ให้มันเป็นปัญหาล่ะ ทำไมเราไม่นึกในทางที่มันไม่เป็นปัญหาบ้างเป็นต้นละ42หรือ51อะไรทำนองนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผลคดีวันนี้ อ๋อไม่มีครับไม่มีใครรู้ฮะ วันนี้ก็มานั่งใจหายใจคว่ำกันตั้งแต่เช้าอยู่เหมือนกันแม้ว่าจะมั่นใจอย่างไรก็ตามว่าทำดีที่สุดแล้วเสนอ ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายครบถ้วนแล้วก็ตาม ครับ คดี258ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผมคิดว่าคงต้องขอเวลาไป
นี่ก็คือความเห็นนะครับของ นายบัญญัติบรรทัดฐานนะครับหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์และ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับในยุคปี 2548 ซึ่งเป็นช่วงสมัยนะครับที่เกิดความ เหตุนะครับที่ส่งผลมาสู่เรื่องของการที่ฟ้องร้องจากทางกกต.นี้นะครับซึ่งคุณบัญญัติก็กล่าวย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็โล่งใจและโล่งใจแทนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่มีตำแหน่งบริหารทางการเมืองอยู่คือเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยครับซึ่งคุณบัญญัติเนี่ยก็ย้ำนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาให้ความเห็นนักข่าวในจี้ถามโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการที่มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหลืออยู่เพียงแค่6คนผลอาจจะออกมาเป็น3-3ครับซึ่งคุณบัญญัติเนี่ยก็ให้ความเห็นก่อนหน้าที่จะมีการตัดสินนะครับบอกว่าทำไมต้องมองไปที่ผลจะออกมาเป็น3-3ทำไมไม่มองเป็น4-2หรือว่า5-1บ้างทำให้นักข่าวนั้นก็จี้ถามเรื่องนี้ว่าเอ๊ะก่อนในนี้เหมือนคุณบัญญัติพูดถึง4-2แล้วผลออกมาก็เป็น4-2จริงๆทำให้คุณบัญญัติวันนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ก็เลยต้องมาออกความเห็นนะครับออกมาชี้แจงว่าที่พูดเรื่อง4-2เนี่ยไม่ได้เป็นการคาดการณ์ว่าจะต้องเป็น4-2ตรงตัวเป๊ะๆนะครับแต่ว่าทำไมต้องไปมองว่ามันต้องเป็น3-3ซึ่งนี่คือบรรยากาศภาพรวมนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณชวนหลีกภัยหลังจากที่เข้าห้องน้ำนะครับก็เดินทางไปที่พบกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนส่วนจุดอื่นๆขณะนี้เนี่ยกกต.ก็ได้เดินทางกลับไปที่รถยนต์นะครับซึ่งตอนนี้ บรรดากรรมการบริหารพรรคส่วนมาก ในภาพขณะนี้ในคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยนะครับท่าทีก็ค่อนข้างที่จะแช่มชื่นนะครับแล้วก็ ดูแล้วค่อนข้างจะโล่งใจนะครับสรุปมติศาลนะครับ 4-2 เห็นว่ากกต.ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญใน 15 วันไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้มีการยกคำร้องนะครับคะแนนออกมาเนี่ย 4-2 ซึ่ง ทางด้านความเห็นอีกทางหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ก็คืออย่าตำหนิกกต.นะครับอย่าไปลักษณะว่ามีการทับถมหรือว่าเป็นลักษณะที่ พฤติกรรมของกกต.ครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ประวัติของกกต.นั้นสูญเสียไปนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นอย่างที่คุณชวนพูดระหว่างที่มีการอ่านคำปิดคดีด้วยวาจาว่าที่ผ่านมากกต.ก็ทำงานด้วย งานที่มีหลักที่เที่ยงธรรมมาตลอดเวลาอยู่แล้วซึ่งนี่ก็คือภาพรวมนะครับผมก็จะติดตามสถานการณ์อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแห่งนี้ถ้ามีบรรยากาศสดๆจุดไหนเนี่ยจะรายงานกลับไปให้ทราบครับคุณบัญชาครับ
ครับ นั่นก็เป็นบรรยากาศสดๆที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับหลังจากที่ศาลมีมติ
ครับ
4-2 มีรายงานเข้ามาแล้วครับว่ามติ 4-2 ซึ่ง 4 ถือเป็นเสียงข้างมากมีเสียงของอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลมีคุณสุพจน์ไข่มุกมีคุณนุรักษ์มาประณีตและก็คุณบุญส่งกุลบุปผานะครับส่วนอีก2เสียงซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยนะครับก็คือคุณชัดชลวรซึ่งเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญกับคุณอุดมศักดิ์นิติมนตรีนะครับก็มีมติออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ 4-2 ซึ่งโดยมีการวินิจฉัยในประเด็นแรกนะครับคือว่ากระบวนการยื่นคำร้องขอให้ยุบพรรคประชาธิปัตย์ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับขณะเดียวกันก็มีการยื่นคำร้องเกินกว่า180
ครับ
วันตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ
ครับก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับว่าการต่อสู้คดีของพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของกระบวนการยื่นคำร้องยุบพรรคไม่ชอบด้วยกฎหมายของกกต.นะครับวันนี้เนี่ยการแถลงในช่วงของปิดคดีเนี่ยนะครับคุณชวนหลีกภัยเองถ้าใครฟังมาตลอดเนี่ยคุณชวนจะเน้นไปที่เรื่องกระบวนการแล้วก็เรื่องพฤติกรรมนะครับในการที่มีกลุ่มบุคคลหรือขบวนการที่ต้องการจะยุบพรรคประชาธิปัตย์มีการไล่เลียงพฤติกรรมมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ในส่วนของกกต.เองก็พยายามจะบอกว่าคดียุบพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกระบวนการต่างๆเข้าข่ายตามพระราชบัญญัติพรรคการเมืองทั้งปีพุทธศักราช
ครับ
2541 และพุทธศักราช 2550 นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทางศาล ตัดฟังแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการในการที่จะพิจารณาก็ถือว่าใช้เวลาค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับที่สามารถอ่านคำวินิจฉัยได้เลยแล้วก็คำวินิจฉัยก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่ามติตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
4-2 ยกคำร้องไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์คือยกคำร้องเนี่ยก็คือไม่ต้องพิจารณาเลยนะฮะเรื่องการยุบพรรคเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นผลให้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องถูกยุบนะครับจากนี้ไปก็ต้องตามดูแล้วครับว่ากระบวนการทางการเมืองในส่วนของรัฐบาลเองหลายคนก็บอกว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ถูกยุบเนี่ยอำนาจในการต่อรองของพรรคประชาธิปัตย์ในพรรคร่วมรัฐบาลเองก็จะแข็งขึ้น
ครับ
มีพลังมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องจับตาดูว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนโดยเฉพาะนปช.เองเนี่ยนะครับจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่านะครับจะมีการพยายามที่จะยกเอาคำร้องนี้ไปอธิบายหรือว่าไปปลุกกระแสว่ามีการตัดสิน2มาตรฐานหรือเปล่านะครับซึ่งเรื่องนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยคุณชวนหลีกภัยเองคุณสุทัศน์เงินบุตรเองนะครับออกมาพูดตลอดเวลานะครับว่า
ครับ ครับ
หลังจากที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินในวันนี้แล้ว ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องมีหน้าที่ในการอธิบายคำตัดสินด้วยนะครับว่าสาเหตุที่ตัดสินไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์เพราะอะไร มีข้อเท็จจริงข้อแตกต่างจากการยุบพรรคอื่นๆที่ผ่านมาอย่างไรบ้างนะครับเมื่อวานเราคุยกับทางอาจารย์ปริญญานะครับนอกเหนือเรื่องของข้อเท็จจริงแล้วเรื่องของศักดิ์ของกฎหมายมันก็เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาด้วยเหมือนกันนะครับกรณีก่อนหน้านี้ถ้าไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนพรรคชาติไทยพรรคมัชฌิมาธิปไตยเนี่ยจะมีการทำผิดตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายใหญ่นะครับแต่ว่าในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าข่ายพรบพรรคการเมืองซึ่งมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกัน
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางคุณวิรัต กัลยาศิริหนึ่งในทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์นะครับหลังจากที่ศาลมีมติ
ครับ
4-2 แล้วพรรคประชาธิปัตย์มีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้สวัสดีครับคุณวิรัตครับ
สวัสดีครับ คุณวิรัตครับ คุณวิรัตครับ
ครับผม
ได้ยินไหมครับ
ครับ
ครับได้ยินครับได้ยิน
ครับ
คุณวิรัตครับหลังจากที่ศาลวินิจฉัย
ครับ
4-2 เป็นไปตามความคาดหมายของพรรคประชาธิปัตย์ไหมครับ
ก็เป็นอยู่ในข้อต่อสู้ของพรรคนะครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องอายุความมันเป็นข้อกำหนดหลักของทุกกฎหมายนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นรายละเอียดที่เราสู้กันไว้แล้วในข้อนั้นนะฮะเพราะงั้นตอนที่แถลงก็ไม่ต้องแถลงเพราะถือว่าชัดอยู่ในเนื้อหานะครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ครับเรื่องของ
แต่ว่าก็
ครับ
ชัดเจนนะครับว่าอันนี้มีแค่15 วันอย่างที่ทราบ
ฮะ
ครับ
ครับ
ครับผม
คำตัดสินที่ออกมาในวันนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์เองคาดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะฮะ
โอเค
เราจะเป็นจะต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าแน่นอนจะต้องมีคนที่มองว่าการตัดสินเป็นสองมาตรฐานเหมือนกันนะครับคุณวิรัตครับ คุณวิรัตครับ
โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวไม่สะดวกครับ
ครับ
คุณวิรัตไม่สะดวกนะครับครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าแน่นอนแหละจะมีคนท่านนายกเองยอมรับเลยนะ
สวัสดี
ครับ
คุณบัญชาบอกว่าคำตัดสินวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนมันจะมีทั้งคนที่พอใจแล้วก็ไม่พอใจคนที่ไม่พอใจบางคนเข้าใจแต่ก็ยังไม่พอใจเพราะว่าไม่เป็นไปตามที่ตัวเองคาดการไว้ในขณะเดียวกันบางคนก็
ครับ ครับ
ไม่พอใจเพราะไม่รู้ข้อเท็จจริง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเรื่องที่กระบวนการของศาลเองแล้วก็สื่อมวลชนเองก็ต้องอธิบายคำวินิจฉัยในวันนี้ว่าสาเหตุที่ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์